เอาแล้วนะเรามาเริ่ม กันเลยสำหรับ การทำ สมุนไพร ฆ่าแมลงป้องกันแมลงนะครับ ซึ่งสามารถป้องกันได้ทั้งแมลง และก็เพลี้ยต่างๆนะครับ เป็นสมุนไพรที่ ใช้แล้วปลอดภัยต่อ ผู้ใช้นะครับ รวมทั้งผลผลิตของเราเมื่อ รับประทานลงไปก็จะปลอดภัยด้วยนะครับอาจจะมีเสียงนกเสียงอะไรรบกวนบ้างนะครับเพราะว่าที่ถ่ายทำตรงนี้นะครับ เป็นทุ่งนะครับเป็นบ้านที่อยู่ในทุ่ง มาดู องค์ประกอบของ วัสดุที่เราจะนำมาใช้ ในการ ทำสมุนไพรฆ่าแมลงนะครับ อันแรกนะครับตรงนี้ก็คือน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าตรงนี้ผมบรรจุไว้ประมาณ2 ลิตรนะครับทั้งหมดนี่คือ2 ลิตรครึ่งนะครับถ้าเต็มกระปุกนี้ เพราะนั้น ในตอนนี้เอาประมาณ2 ลิตรนะครับต้องบอกก่อนว่าในการผสมสูตรต่างๆแล้วเนี่ย มันจะเป็นค่าโดยประมาณนะครับมากบ้างน้อยบ้างค่าเคลื่อน ไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ อันแรกเราเตรียมน้ำประมาณ2 ลิตรไว้ก่อนนะครับ อันที่2นะครับ องค์ประกอบที่2ก็คือ อันนี้ครับกากน้ำตาลนะครับเป็น ตัวอาหารสำหรับที่ จะมาช่วยเลี้ยงจุลินทรีย์ ของเรานะครับนี่คือกากน้ำตาล ส่วนที่3ก็คือ ยาเส้นนะครับจะยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเน้นว่าเป็นยาเส้นที่ มีความฉุน มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับยาเส้นนี่ก็จะมีพวกสารนิโคตินต่างๆนะครับ ช่วยในการไล่แมลงได้ดีนะครับสำหรับยาเส้น ถ้าให้ดีนะครับคือต้องทำเลยถ้าให้ดีให้เหมาะให้เราหมักนะครับหมักยาเส้นไว้ก่อนนะครับ อาจจะหมักไว้ในขวดสัก 2-3 คืนนะครับ ก็กับประมาณเอา ตรงนี้ก็คือ3ยาเส้นเนี่ย3ซองต่อ1ขวดแล้วก็เทน้ำลงไปนะครับเทน้ำลงไปเฉยๆแล้วก็หมัก เท่านั้นเองนะครับ ยาเส้นนะครับ อันต่อมาก็คือ เหล้าขาวนะครับเหล้าขาวตารวงข้าง ตารวงข้าวนะครับโรงงานสุราไทยนะครับ เป็น35ดีกรีหรือ40ดีกรีก็ยิ่งดีนะครับนี่คือเหล้าขาว อันต่อมาก็คือน้ำส้มสายชูกลั่น 5% นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือพระเอกของงานก็คือตัว EM นะครับ ตัว EM จุลินทรีย์กลุ่ม D จะเป็น ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ย้ำว่า ต้องน่าจะเป็นตัวหัวเชื้อนะครับเป็นตัวหัวเชื้อก็จะ ให้ประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นถามว่าถ้าเป็นตัวที่เราขยาย ไปแล้วใช้ได้ไหมนะครับ ก็สามารถนำมาใช้ได้เช่นเดียวกัน แต่ประสิทธิภาพก็จะสู้ตัวหัวเชื้อไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเรามาผสมอย่างมาทำเป็นปุ๋ย หรือมาทำเป็น สมุนไพรฆ่าแมลงสุโตจูน5 EM5 เราควรใช้ตัวหัวเชื้อนะครับย้ำว่าเป็นมันในท้องตลาดมันมีหลายยี่ห้อทำออกมานะครับแต่ว่าก็สามารถใช้ได้ทุกยี่ห้อนะครับ ต้องเป็นหัวเชื้อนะครับทั้งหมดนี้นะครับ คือ วัสดุในการที่ เราจะนำมา ประกอบ นำมาผสมเพื่อหมัก ในการทำเป็นสมุนไพรฆ่าแมลงสมุนไพรป้องกันศัตรูพืช นะครับ โดยในน้ำ2 ลิตรโดยประมาณนะครับ2 ลิตรหรือ3 ลิตร ก็ได้นะครับในที่นี้นี่ภาชนะของผมนี่มันจุได้แค่ 2-5 ลิตร ผมมองดูแล้วว่ามันจะเต็มเกินไปเมื่อเติมพวกนี้ลงไป นะครับก็เลยเอา2 ลิตรก็สามารถใช้ได้ โดยอัตราส่วน ต่างๆไม่ว่าจะเป็น น้ำส้มสายชู เหล้าขาว น้ำหมัก ยาเส้น แล้วก็ตัว กากน้ำตาล รวมทั้งตัว EM นะครับเราใช้อย่างละ1ส่วน1แก้วนะครับเกือบ1แก้วนะครับก็ตวงเอาโดยประมาณผสมกัน นะครับ เอาอันแรกนะครับ ตัวที่มันผสมยากที่สุดนะครับมันมีความหนืด ก็คือตัว กากน้ำตาลนะครับ เราควรเอากากน้ำตาลผสมลงไปในน้ำแล้วก็ละลาย ซะก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีความหนืด นะครับ เอาเราตวงมาเลยเปิดใหม่ๆนะครับ เราตวงมาเลย กากน้ำตาล นะครับถ้ากากน้ำตาลถ้ายังคุณภาพดีอยู่ก็ มีกลิ่นหอม นะครับเป็นหอมหวานนะครับ เราเอาประมาณเกือบเต็มแก้วก็พอนะครับ ประมาณเท่านี้ ทีนี้ ส่วนประกอบอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มเหล้าขาว น้ำหมักยาเส้นหรือ EM ก็ ต้องให้มันมีปริมาณใกล้เคียงกันก็คือประมาณตรงนี้นะครับ อันนี้เราทำ มันหนืดมันละลายยากนะครับ เราเทลงไปก่อน นะครับเราก็ เดี๋ยวค่อยผสมลงไปอีกทีหลังนะครับที่มัน ติดแก้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำส้ม สายชูกลั่น 5% นะครับ นะครับ ก็ ประมาณเท่ากันนะครับ ประมาณเท่ากันกับ กากน้ำตาล เทผสมลงไป กากน้ำตาลยังติดแก้วอยู่ นะครับ แล้วเหล้าขาวก็ อัตราส่วน เท่ากันนะครับ ประมาณ1แก้ว เทผสมลงไป กรณีนี้ มันจะ เกินภาชนะนะครับเดี๋ยวเตรียมภาชนะอื่น อันต่อมา คือ ลืมคายอากาศนะครับบันทึก หมักไว้หลายวันนะครับ โชคดีมันไม่ โดน เราก็ น้ำหมักยาเส้นนะครับ ยาเส้นมันเยอะ เลอะบ้างไม่เป็นไรนะครับ เกิดอุบัติเหตุระหว่างถ่ายทำ เราสามารถใส่ยาเส้นลงไปเลยก็ได้นะครับ ใส่ยาเส้นลงไปเลยก็ได้ ลืมไปว่า ตัวกรองถัง พ่น ของผมมันมีตัวกรองอยู่นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ ตัว EM นะครับ ตัว EM 1 แก้วเช่นเดียวกัน สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือ ส่วนประกอบของ ที่เราจะนำมาใช้ทำน้ำหมักก็จะมีน้ำส้มสายชู 5% แก้วกากน้ำตาล 1 แก้ว EM 1 แก้วเหล้าขาว 1 แก้วแล้วก็น้ำหมัก ยาเส้นนะครับ น้ำหมักยาเส้น สรุปนะครับ สรุปในการทำน้ำหมักยาเส้นนะครับ น้ำหมักไอ้ ฆ่าแมลงฆ่าเพลี้ยต่างๆฆ่าเชื้อราต่างๆนะครับ ก็จะมีน้ำหมักยาเส้น1 แก้ว EM 1 แก้ว น้ำส้มสายชู 1 แก้ว กากน้ำตาล 1 แก้ว แล้วก็เหล้าขาว 1 แก้วนะครับเราหมักลงไปน้ำประมาณ 2 ลิตรนะครับ น้ำประมาณ 2 ลิตร ก็ เก็บไว้ปิดฝานะครับ ปิดฝา ก็ ปิดปกตินะครับไม่ต้องแน่นมากนักนะครับ วันสองวันเราก็มาคลายฝาออกเพื่อ ระบายอากาศนะครับไม่งั้นมันก็จะเกิดปฏิกิริยาอย่างเมื่อสักครู่นี้ นะครับ นี่คือการใช้ การทำ สมุนไพรฆ่าแมลงหรือสุโตจู 5 EM5 นะครับมันก็จะมีอยู่หลายสูตรบางสูตรเขาก็ใส่เฉพาะ เหล้าขาวกากน้ำตาล EM น้ำส้ม สายชูนะครับ น้ำตาล EM น้ำส้มสายชู แล้วก็บางสูตรเขาก็จะใช้ยาเส้น เข้ามาประกอบด้วยนะครับหรืออาจจะไปเห็นเขาเอาข่าแก่ หั่นสับ เอามารวมด้วยก็ได้ใบ สะเดา เอามาลงด้วย ก็ได้นะครับมีบางสูตรก็จะใช้พริก นะครับพริกแกงนะครับใช้พริกแกงในอัตราส่วนเท่ากัน มาผสมลงไปก็ได้ หรือบางสูตรเขาก็ใช้ พริกแห้งนะครับพริกแห้ง หรือพริกป่น นะครับมาผสมลงไปในนี้หมักลงไปหมักประมาณ 10 ถึง 15 วันเราก็จะสามารถใช้ ไอ้สูตรจู5หรือสมุนไพรฆ่าแมลงตัวนี้นะครับ เอาไปฉีดพ่น ตามอัตราส่วนต่างๆนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไป เมื่อตรงนี้เราหมักได้ที่แล้วนะครับก็จะมานำเสนอว่า เราจะใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ทำไมถึงไม่บอกตอนนี้เพราะว่า ในการใช้ แต่ละระยะระยะ จะใช้อัตราส่วนไม่เท่ากัน เช่นเราจะฉีดลงดินก่อน เตรียมดินปลูกเตรียมหลุมปลูกเราก็จะใช้อัตราส่วนหนึ่งนะครับ พืชเรากำลังเกิดยอดอ่อน นะครับเราก็ใช้อัตราส่วนหนึ่งถ้าพืชเรายอดแก่แล้วยอดไม่ค่อย อ่อนนะครับเราก็จะใช้อัตราส่วนหนึ่ง นะครับซึ่งอัตราส่วนที่เราจะใช้ มันจะแตกต่างกันไปตามลักษณะการใช้งาน และก็ตามลักษณะของพืช นะครับ สิ่งที่ไม่ลืมก็คือตัว EM นะครับเมื่อเราใช้แล้ว ฝาให้แน่นนะครับเก็บในที่ร่มนะครับเพราะว่าถ้าโดนแสงโดนอากาศแล้วก็ จะมี เสื่อม คุณภาพไปนะครับนี่คือ การทำน้ำหมัก สุโตจู EM5 สมุนไพร ฆ่าแมลงสูตรใช้ น้ำหมักยาเส้น ประกอบด้วยนะครับ ย้ำนะครับ1น้ำหมักยาเส้นหมักทิ้งไว้ประมาณ 2 ถึง 3 วัน มากกว่านั้นก็ดีนะครับมากกว่านั้นแต่ไม่ควรต่ำกว่า2วันนะครับเพราะว่า เรา จะเอา คุณภาพประสิทธิภาพของยาเส้นออกมาได้ไม่เต็มที่นะครับแต่ถ้าเราหมัก2วันขึ้นไปนี่พวกนิโคตินพวกสารต่างๆในยาเส้น ก็จะละลายลงมาในน้ำได้เต็มที่นะครั หรือเราใส่ยาเส้นลงในกระปุกหมักเลยก็ได้นะครับเมื่อเวลาเราจะใช้เราก็ค่อยตวง สรุปอีกรอบก็แล้วกัน ยาเส้นหมักทิ้งไว้ ประมาณ2วันขึ้นไปนะครับ2 3 4 5วันนะครับ ยิ่งนานยิ่งดี น้ำส้มสายชูกลั่น 5% กากน้ำตาล เหล้าขาว EM นะครับ ทั้งหมดนี้อย่างละ1แก้ว ทั้งหมดนี้อย่างละ1แก้วส่วนน้ำเปล่าเท่าไหร่ดีก็ประมาณ2ลิตร3ลิตร ตรงนี้ ไม่จำกัดนะครับไม่จำกัด ถ้าน้ำเยอะ นะครับความเข้มข้นก็จะเจือจางถ้าน้ำน้อยความเข้มข้นก็จะสูง นะครับความเข้มข้นก็จะสูงประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ กดไลค์กดติดตาม Subscribe นะครับเพื่อที่เราจะได้ตามดูว่าต่อไป เวลาเราจะนำ สุโตจู5สุโตจู EM5 ไปใช้หรือนำสมุนไพรฆ่าแมลงตัวนี้ไปใช้เราจะใช้อัตราส่วน เท่าไหร่นะครับอย่างที่เกริ่นไว้ล่วงหน้าว่าในการนำไปใช้ในแต่ละระยะในการใช้แต่ละสถานการณ์เราใช้อัตราส่วน ไม่เท่ากันนะครับ